สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้หัวข้ออันทรงพลัง เกี่ยวกับการสร้างชีวิตที่เราต้องการโดยใช้กฎสากล 5 ข้อนะคะ แน่นอนเลย เราเกิดเป็นมนุษย์นะคะ เราก็ย่อมอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่าวันวานในตัวเรา ดังนั้นเทคนิควิธีนะคะ หรือองค์ความรู้ต่างๆ ที่เป็นองค์ประกอบในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมาก และหัวข้อวันนี้ สร้างชีวิตที่เราต้องการ โดยใช้กฎสากลจักรวาล 5 ข้อ มีอะไรบ้าง เราไปรับฟังกันดีกว่าค่ะ กฎสากลเป็นแนวทางที่จะช่วยให้เราไหลลื่น ด้วยพลังงานสากลในลักษณะที่นำความสามัคคี และความสมดุลมาสู่ชีวิตของเรา กฎความถี่ส่วนบุคคลเหล่านี้ทำให้เราได้ยินเสียงอันละเอียดอ่อนของพระเจ้า และทำตามคำแนะนำของสัญชาตญาณ คำว่าจักรวาลหรือพลังจักรวาลเป็นสิ่งลึกลับ และไม่ใช่ทุกๆคนจะเข้าใจกฎและความหมายของสิ่งเหล่านี้ จักรวาลไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากสิ่งของ แต่มีความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นประสบการณ์ของสิ่งต่างๆ อย่างลึกลับ เราไม่ได้อยู่ในจักรวาล แต่เราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล และการสั่นสะเทือนของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดของเรา ร่วมกันสร้างขึ้นที่เราสัมผัสที่นี่บนโลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่ เราทุกคนและสิ่งมีชีวิตทุกชนิด เป็นผู้สร้างในจักรวาลนี้ และเราทุกคนมีพลังที่จะสร้างชีวิตอะไรก็ได้ที่เราต้องการ ตราบใดที่สอดคล้องกับกฎของจักรวาล และแน่นอน ต่อไปนี้คือกฎสากลที่สำคัญที่สุด 5 ข้อ ที่ควรทำความเข้าใจ หากคุณต้องการสร้างความเป็นจริง อันเป็นสุขสำหรับตัวคุณเอง 1. กฎแห่งศักยภาพ เราคือจิตสำนึกที่บริสุทธิ์ที่แสดงออกในรูปกาย จิตสำนึกที่คุณมีศักยภาพที่ไม่มีสิ้นสุด และรับผิดชอบต่อการสร้างสรรค์ทั้งหมด วิธีที่ดีที่สุดในการทำความเข้าใจกฎข้อนี้คือ คุณต้องรู้สึก คุณต้องรู้สึก คุณมีพลังที่จะสัมผัสถึงศักยภาพของจิตสำนึกของคุณ ผ่านการทำสมาธิและการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ อันที่จริง ยิ่งคุณปรับให้เข้ากับจิตสำนึก หรือจิตวิญญาณของคุณได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะเข้าใจศักยภาพตัวเองมากขึ้นเท่านั้น วิธีทำความเข้าใจและสัมผัสถึงศักยภาพของจิตสำนึกของคุณ ผ่านการทำสมาธิและกิจกรรมสร้างสรรค์ทางจิตวิญญาณ 2. กฎแห่งความถี่และการสะท้อน ทุกสิ่งในจักรวาลนี้มีความถี่ ความถี่นี้ปล่อยออกมาจากตัวตนทั้งหมดของคุณ รวมถึงความคิด อารมณ์ และการกระทำของคุณ ความถี่นี้จะดึงดูดประสบการณ์ ผู้คนและสถานการณ์ต่างๆ กลับเข้าสู่สนามการสั่นสะเทือนของคุณ ซึ่งหมายความว่า ความคิด ความรู้สึก และการกระทำของคุณจะสร้างแรงสั่นสะเทือนที่สะท้อนกลับมาหาคุณ สิ่งที่คุณนำออกไปสู่โลกผ่านการสั่นสะเทือนและพลังงานของคุณจะกลับมา หากทุกประสบการณ์ที่เข้ามาเป็นภาพสะท้อนของสภาพภายในของคุณ นั่นหมายความว่าทุกประสบการณ์อยู่ที่นี่เพื่อสอนบทเรียนอันมีค่าเกี่ยวกับตัวตนของคุณอย่างแท้จริง และสิ่งที่คุณจะเอาชนะได้ วิธีใช้คือทำงานเพื่อเพิ่มความถี่หรือการสั่นสะเทือนของคุณ โดยการคิดบวกและมุ่งเน้นไปที่พรจากภายในของชีวิตคุณ หรือการเชื่อมโยงไปยังตัวตนที่สูงเกินกว่าดวงวิญญาณของคุณเอง 3. กฎแห่งแรงดึงดูด นี่อาจเป็นกฎที่รู้จักกันดีที่สุดของจักรวาล และบอกว่าคุณมีความสามารถในการดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาสู่ความเป็นจริงของคุณ โดยพิจารณาจากพลังงานที่คุณปล่อยออกมา ยิ่งคุณจดจ่อกับบางสิ่งมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเติบโตขึ้น และยิ่งคุณคิดถึงบางสิ่งมากเท่านั้น คุณก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะสังเกตเห็นมันมากขึ้นเท่านั้น ดึงดูดเช่นนั้น ยิ่งคุณปรับตัวเองให้เข้ากับการสั่นสะเทือนของสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดได้มากเท่าไหร่ โอกาสนั้นก็จะปรากฏในชีวิตของคุณมากขึ้นเท่านั้น ลองดูซิว่าคุณชอบอะไรมากที่สุดในชีวิตของตัวเอง แล้วดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นมาหาคุณ กุญแจก็คือ เมื่อคุณเริ่มสอดคล้องกับศักยภาพหรือจิตสำนึกที่บริสุทธิ์ของคุณ คุณจะเริ่มส่งการสั่นสะเทือนที่สอดคล้องกับเส้นทางสูงสุดของคุณโดยอัตโนมัติ การสั่นสะเทือนนี้จะดึงดูดโอกาส และสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบเข้ามาสู่ความเป็นจริงของคุณ วิธีใช้กฎข้อนี้ นึกภาพสิ่งที่คุณต้องการสร้างสำหรับชีวิตของคุณ และเชื่อในศักยภาพของคุณที่คุณจะสร้างมันขึ้นมา 4. กฎแห่งกรรม มีประสบการณ์บางอย่างที่จิตวิญญาณของคุณมาที่นี่เพื่อเรียนรู้ ประสบการณ์เหล่านี้กำหนดจากชีวิตในอดีต และก่อนที่คุณจะเข้ามาสู่ร่างกาย ประสบการณ์เหล่านี้เป็นกรรมหรือจุดเติบโตในชีวิตที่คุณตั้งใจจะสัมผัส กฎแห่งกรรมทำให้แน่ใจได้ว่า คุณจะเรียนรู้และเติบโตจากอดีตอยู่เสมอ และก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วยขยายจิตสำนึกของจักรวาลนี้ หากปราศจากการขยายตัวของจักรวาล จักรวาลก็จะหยุดดำรงอยู่ วิธีใช้กฎข้อนี้ คุณควรวางใจในกระแสของจักรวาล และจำไว้ว่าทุกประสบการณ์คือพรและโอกาส กรรมและกฎแห่งกรรมเองก็เช่นกัน 5. กฎแห่งเอกภาพ เราทุกคนล้วนเชื่อมโยงกัน ซึ่งหมายความว่าสิ่งที่เราทำกับผู้อื่น เราทำเพื่อตนเอง และในทางกลับกัน เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน และเราทุกคนล้วนเท่าเทียมกัน เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ เราก็เข้าใจด้วยว่าไม่มีการแข่งขัน และไม่จำเป็นต้องกลัวว่าจะไม่เพียงพอ หรือไม่เพียงพอสำหรับเรา เราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายอันยิ่งใหญ่ของชีวิต และเราทุกคนมีบทบาทสำคัญในการที่ความเป็นจริงจะปรากฏออกมา วิธีใช้กฎข้อนี้ คุณควรเข้าใจว่าเราทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกัน และเราทุกคนมีจุดมุ่งหมายและของประทานที่จะแบ่งปันในชีวิตนี้ เชื่อกันว่ามีกฎประมาณ 12 กฎของจักรวาล แต่ทั้ง 5 ข้อนี้โดดเด่นที่สุด หากคุณต้องการสร้างชีวิตที่มีความสุขและกลมกลืนกันจริงๆ ไม่ว่าคุณจะหลงทิศหลงทางตามหาสิ่งใดๆก็ตามแต่ อย่าลืมสืบค้นที่จะตามกลับเข้าไปหาตัวตนภายในของตัวคุณ แล้วกฎทั้ง 5 ข้อนี้ที่คุณตั้งจิตอธิษฐาน จะสัมฤทธิ์ผลไปตามเป้าหมายของคุณ หากคุณเชื่อและไว้วางใจ รวมถึงการดำเนินการชีวิตตามกฎของจักรวาล กฎของจักรวาล กฎแห่งกรรม และกฎแห่งความโน้มถ่วง 3 กฎนี้คือกฎกฎเดียวกัน จงเลือกใช้ชีวิตอย่างเสถียรภาพ รวมถึงสร้างสรรค์ในดวงวิญญาณ เพื่อความสุขและสันติภายใน